มันจะไม่อ้วนได้ไง
กินของดีทั้งนั้นของดี
ของอ้วนเนี่ย
ทั้งนั้น กินของอ้วนทั้งนั้น
Happy
<laughs> โอ้รีบเคี้ยวใหญ่เลยรีบเคี้ยวใหญ่เลย
<laughs>
ขอหน่อยนะ ขออะไรพูดก่อน
เอา เอาไหม
ไหนยิ้มทีนี้อร่อยอร่อยยิ้มหน่อยสิคะ
โอเคโอเค
พอแล้ว
เอา เออ happy happy
เป็นมัตเตอร์อย่างเลยโอเค
มัน happy อะนะมัน happy อะนะ
ขอบคุณป้าหนึ่งนะคะ
อืม เออไม่เอาเหรอไม่เอาแล้วเหรอลูก หนูลดความอ้วนเหรอ หนูลดความอ้วนเหรอ
น้ำอยู่ไหนอะน้ำ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
อุ้ย <laughs> เฮ้ยกระเด็นออกมาขนาดนี้เลยลูก
คุณอารยาส่งมา500ดวงบอกคิดถึงทุกคนนะคะ
แล้วยิ้มเหมือนเมื่อกี้ดิยิ้มเหมือนเมื่อกี้ ยิ้มยังไง
<laughs>
อันไอวะ อัน เอาอีกไหมคะ โอ้ไอวากินเร็วอ่ะ
อืม
เอาเก้าอี้ไหมจะเอาให้เอาไหม
เออ
ไม่เอา
จะกินเร็วนะเนี่ย
คุณรัตตีบอกว่าหนูทำให้อยากมีลูกสาวทั้งที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้แต่งงาน
ทดเอาไว้ในใจก่อน
ทดเอาไว้ในใจก่อน
อย่ารีบ
ตอนที่แบบว่าทีพีเด็กๆก็ทำให้คนอยากมีลูกชายเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนั้น
จริงลูกสาวกับลูกชายก็น่ารักเหมือนกันแหละ
อืมคนละแบบอะเราว่าคนละแบบแต่ว่าก็น่ารัก
เพราะมันเป็นลูกเราอ่ะ
เออแต่เพราะว่าเป็นลูกเราอะเนอะ
พอมันเป็นลูกเราอ่ะลูกสาวลูกชายมันได้หมด
นั่งนั่ง
อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะเสื้อค่ะ เอาอันนี้ดีกว่านะ เอาไหม
<laughs> นี่ชุดของใครอะ นี่ชุดของร้านอะไร
เดี๋ยวดูให้นะ
อืม
เอาไหมคะ เบบี้มาม่า
เบบี้มาม่า ไปตามกันนะถ้าอยากได้
มีของผู้ใหญ่ด้วย
จริงเหรอ
แต่ของผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตธรรมดา
อ๋อลายนี้เหรอ
ลายนี้
เป็นของเราด้วยป่ะ
ของเธอก็เหมือนจะมีนะแต่ว่าเธอคงไม่ใส่หรอกมั้ง
ทำไมอ่ะ
มีเหรอชุดผู้ใหญ่ ทำให้ฉันนะ ฉันใส่เอง
เอา หลิวตัวหัวมาแล้ว พี่หลิวว่าไงพี่หลิว นี่
เออตอนเธอตัดวิดีโอเธอต้องเอาเพลงหนึ่งเจ้าหัวมาใส่ก่อน
ไม่ได้สิผิดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวยังไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ฉันไม่ได้ Warner Brother นะ
<laughs>
เป็น